ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันใบนี้ครับคู่2ตัว คู่2ตัว ก็แบ่งปัน63 63 65 67 69 83 85 87 89 4 5 1 8 6 7 6 9นะเน้นนะ85 87 89เนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลแนวทาง หลายสูตรชูนนะหลายสูตรชูนเด่นคู่2ตัวบน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เน้น ก็แบ่งปัน516 516 516 15 16 56นะ516 15 16 56ท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน4คู่นะแบ่งปัน4คู่ แบ่งปัน4คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ธิดาบารมีนาคา แบ่งปันทันบน9ตัวเดียว และก็897 979 894 695 97 89 94 95 76 68 64 65ล่าง0 06 03 05 02นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทางตาราง2 ฝั่ง เบ่งปันเด่นบน3กับ4 6 3 8 7 4 6 5 4 8 0 3 4 3 9 5 คู่บน3 8 4 6 4 8 3 4 9 5 1 3 4 3 3 9 4 0 6 8 นะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับขุนเดชเบ่งปันทันบน06 07 08 05 52 35 54 58 48 47 27 4 6 2 8นะขุนเดช ขุนเดชเจ้าของแนวทางที่เบ่งปัน ขุนเดช ต่อไปครับผมใบนี้ ครับนขกคู่ตดบนนขกคู่ตดบน17 18 19 27 28 29 67 68 69ก็เบ่งปัน9คู่นะเบ่งปัน9คู่ เบ่งปัน9คู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยบน เบ่งปันศูนย์ หลักร้อยบนเบ่งปันศูนย์นะ หลักร้อยบนเบ่งปันศูนย์นะ อัศนัยราชัน ต่อไปครับผมใบนี้ สรุปบน0ตัวเดียว704 705 804 805 0405นะ เบ่งปัน4ชุดนะ4ชุด3ตัว 3ตัวแล้วก็2ตัวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้10ล่างแบบ2ตัว10ล่างแบบ2ตัว ก็แบ่งปัน 8 7นะ8กับ7นะ8กับ7แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ในตอนที่แล้ว30ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 1นะอดีตพัน อดีตสรุปแล้วพันนะ ต่อไปกระผมใบนี้โคนบ้านตาด โคนบ้านตาด แนวทาง10ล่าง1 3 5 7 9 1 3 5 7 9 1 3 5 7 9นะ ก็แบ่งปัน5ตัวแบ่งปัน5ตัว ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับล่าง แนวทางดับล่างนะ ก็แบ่งปันดับ4ตัวเดียว ดับตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียวนะ อดีตก็มีหลุดบ้างนะ อดีตก็มีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอกเมืองย่า ชุดสรุปบน71 78 79 89 96 99 3 7 8 3 7 9เด่น7ตัวเดียวนะเด่น7ตัวเดียว เด่น7ตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ดับบนนุนสี่ เบ่งปานดับ8ดับ8ตัวเดียวนะอดีตที่ผ่านมาก็ดับพันนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8ตัวเดียว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ เป็นแนวทางปกเขียวนะปกเขียว อดีต ใบนี้เป็นแนวทางใหม่และก็1 ธันวานะ180กับ569 01 05 06 08 09 1516 1819 56 58 59นะ686 989ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง บนล่างเด่น4ตัวเดียว40 44 48 0 4 4 0 4 8ล่าง5ตัวเดียว53 35 53 35นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับเป็นแนวทาง918 016 1816 1901 8906นะ918 016 1816 1901 8906ท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับกรกระสิน ก็เบ่งปัน52 53 57 58 59 852 853 857นะ ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยบน10หน่วยบน เอ็กเพน หรือว่าพ่อใหญ่คำแสง5678 5678นะท่านผู้ชมนะ5678ก็แบ่งปัน4ตัวนะแบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา10หน่วยนะ แนวทาง10หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้จับคู่2ตัวเอ็กเพนกับขุนเดช50 50 52 53 54 60 62 63 64 70 72 73 74 80 82 83 84ต่อไปครับผมใบนี้ครับผม ธันวา 8899 8798 879คู่เดียว79เน้นนะ ยังไงขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันทันวิ่ง110หน่วยแบบ4ตัว ก็แบ่งปัน5 6 7 8นะ5 6 7 8ในทันที่แล้ว8901ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 7 8ต่อไปกระผมใบนี้ดับล่างนนทรีเบ่งปันดับ1นะ เบ่งปันดับ1ตัวเดียวนะ ดับ1ตัวเดียวดับตัวเดียว1ดับ1ตัวเดียวเนาะ ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลัง ใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปัน1 5 6 5 1 5 6 1 6 50 วิ่ง 5 ตัวเดียว 4 5 0 2 5 9 นะ ต่อไป ครับใบนี้ครับ เบ่งปันแนวทาง2 กับ 3 2 กับ 3 คู่2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 3 4 3 5 3 6 3 7 2 3 6 2 5 6 2 3 5 นะ เป็นแนวทางกระต่าย ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10ล่าง6 4 7 6 4 7 นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 4 7 แนวทางที่แล้ว471แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 4 7ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยตัวเดียวแบ่งปัน7ตัวเดียวนะแบ่งปันตัวเดียว7แบ่งปัน7ตัวเดียวเนาะ ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวเดียวนะ7ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เน้นคู่เดียว2ตัวบน5472 5472นะยืนนะ ยืนเจ้าของแนวทางที่เบ่งบานเนาะ ต่อไปครับใบนี้นานวิ่ง 1ตัวเดียว1 0 1 6 1 3 1 7 1 5 1 8 6คู่ เบ่งปัน6คู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยบินลา บนล่าง5 2 6 3 7 9 8 3 9 1 9 2 9 3นะ5 2 6 3 7 9 8 3 9 1 9 2 9 3 ต่อไปครับผมใบนี้อไก่เกี้ยวนะอไก่เกี้ยว อดีตผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5 5 5 6 5 4 6 5 6 6 6 4 7 5 7 6 7นะ9คู่นะ9คู่นะ แบ่งปัน9คู่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม จับคู่2ตัวล่าง นะ จับคู่2ตัวล่าง1 3 1 4 6 3 6 4 1 3 1 4 6 3 6 4แบ่งปัน6คู่ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยชุดล่างแบ่งปันเด่น2 2 7 2 8 2 9 2 0 2 1 2 7 2 8 2 9 2 0 2 1ต่อไปท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม